ยินดีต้อนรับสู่ซานฟรานซิสโก นี่คือเรื่องราวที่เราจะมาเปิดเผยเงามืดที่คนอื่นมองข้าม ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ซานฟรานซิสโกได้ตอกย้ำสถานะของตนในฐานะศูนย์กลางที่น่าปวดใจของวิกฤตคนไร้บ้านในอเมริกา เมืองนี้อัดฉีดเงินเกือบพันล้านดอลลาร์ต่อปี เพื่อต่อสู้กับการต่อสู้ที่กำลังพ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว จิตวิญญาณจำนวนมากตกอยู่ในความสิ้นหวังในแต่ละวัน ขึ้นชื่อเรื่องสะพานโกลเด้นเกตที่ยาว หนึ่งจุดเจ็ด ไมล์ มหานครที่ระยิบระยับแห่งนี้ซ่อนความจริงอันเจ็บปวดไว้ ค่าเช่า สี่พันหกร้อย ดอลลาร์ทำลายชีวิตผู้คน ทิ้งผู้คนนับพันให้ล่องลอยไป ความน่าสะพรึงกลัวที่น่าตกตะลึง ผู้อยู่อาศัยหนึ่งใน หกสิบ คนกำลังอยู่บนขอบเหว อนาคตของพวกเขาถูกกลืนกินด้วยการถูกไล่ที่พุ่งสูงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ การทรยศหักหลังที่ไม่น่าเชื่อ ยักษ์ใหญ่แห่งวงการเทคโนโลยี ทิ้งความฝันของตัวเอง ความฝันของพวกเขาเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา เมืองที่ร่ำรวยเช่นนี้ ล้มเหลวอย่างน่าตกตะลึงได้อย่างไร พลังมืดใดกันที่ยังคงเปิดแผลนี้ไว้ เรื่องราวบนท้องถนน คนไร้บ้าน ดำดิ่งสู่ความลึกลับนี้อย่างเต็มตัว เผยให้เห็นความเจ็บปวดที่แฝงอยู่ภายใต้ความเปล่งประกาย ติดตามเราต่อไป นี่คือโศกนาฏกรรมดิบๆของซานฟรานซิสโก โศกนาฏกรรมที่ไม่อาจเอ่ยถึงและต้องจับตามอง หนึ่ง คือความจริงของคนไร้บ้านในซานฟรานซิสโก ซานฟรานซิสโกเป็นที่ตั้งของย่านต่างๆ ห้าสิบสอง แห่ง เปี่ยมล้นด้วยวัฒนธรรมอันหลากหลายและนวัตกรรม แต่ท้องถนนในเมืองกลับบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป จากข้อมูลณช่วงเวลาหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง พบว่ามีคนไร้บ้าน เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คน ในจำนวนนี้มากกว่า สี่พัน คนอาศัยอยู่โดยไม่มีที่พักอาศัย นอนในเต็นท์ รถยนต์ หรือบนทางเท้า ซึ่งทำให้อัตราการไร้บ้านของซานฟรานซิสโก เป็นหนึ่งในอัตราการไร้บ้านต่อหัวที่สูงที่สุดในสหรัฐอเมริกา เมื่อพิจารณาจากจำนวนประชากรประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คน ลองเดินผ่านพื้นที่อย่างเทนเดอร์ลอย ซึ่งประชากร หนึ่งในสิบ คนต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงด้านที่อยู่อาศัย คุณจะเห็นค่ายพักแรมและที่พักพิงที่ทำจากกระดาษแข็งเรียงรายอยู่ตามท้องถนน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ฉากแห่งการต่อสู้ แต่เป็นอาการของปัญหาเชิงระบบที่ลึกซึ้งกว่า ไม่ใช่ทางเลือกในการใช้ชีวิต การตอบสนองของชุมชนเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจและความคับข้องใจ ชาวบ้านบางคนอาสาทำงานที่ศูนย์พักพิง ขณะที่บางคนเรียกร้องให้มีกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นเกี่ยวกับค่ายพักแรม โดยอ้างถึงความกังวลเกี่ยวกับความสะอาดและความปลอดภัย ผู้สนับสนุนที่อยู่อาศัยโต้แย้งว่าการเคลียร์เต็นท์โดยไม่เสนอที่พักให้เป็นเพียงการย้ายผู้คนจากบล็อกหนึ่งไปยังอีกบล็อกหนึ่ง ลองนึกภาพการสูญเสียบ้านของคุณในเมืองที่อพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนมีราคาเฉลี่ย สามพันสองร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน คุณจะรับมืออย่างไร สำหรับหลาย ๆ คน ความผิดพลาดทางการเงินเพียงครั้งเดียว เช่น การขาดเงินเดือน สามารถเปลี่ยนความมั่นคงให้กลายเป็นความอยู่รอด เรื่องราวของความยืดหยุ่น พบกับมาเรีย อดีตบาริสต้าวัย สี่สิบสอง ปี ผู้เคยอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์อันอบอุ่นในย่านมิชชั่นดิสทริกต์หลังจากตกงานกระทันหันในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ เธอไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้ ปัจจุบันเธอนอนในเต็นท์ใกล้ถนนสายที่ สิบหก โดยเก็บของไว้ในกระเป๋าเป้ใบเดียว แม้จะมีสถานการณ์เช่นนี้ มาเรียก็ยังอาสาทำงานที่โรงอาหารท้องถิ่น โดยหวังว่าจะสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาทีละวัน ในขณะที่เราค้นพบความจริงเหล่านี้ เราขอเชิญคุณมาร่วมเดินทางกับเรา โปรดกดไลค์ แสดงความคิดเห็น และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา เพื่อสนับสนุนภารกิจของเราในการชี้ให้เห็นถึงปัญหาสำคัญเหล่านี้ และขยายเสียงที่จำเป็นต้องได้รับการรับฟัง สอง เหตุใดปัญหาคนไร้บ้านจึงยังคงดำเนินต่อไปในซานฟรานซิสโก เพื่อทำความเข้าใจวิกฤตนี้ เราต้องพิจารณาถึงรากเหง้าของมัน ตลาดที่อยู่อาศัยในซานฟรานซิสโก เป็นหนึ่งในตลาดที่มีราคาแพงที่สุดในประเทศ โดยราคาบ้านเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ค่าเช่าบ้านแบบหนึ่งห้องนอนมักสูงกว่า สามพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสูงเกินเอื้อมสำหรับผู้มีรายได้น้อยหรือปานกลาง อุปทานที่อยู่อาศัยราคาประหยัดในเมืองมีจำกัด มีเพียง หกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ถูกกำหนดให้เป็นผู้มีรายได้น้อย ก่อให้เกิดการแข่งขันที่รุนแรง รายชื่อผู้รอคิวที่ยาวเหยียด และกฎเกณฑ์คุณสมบัติที่เข้มงวดทำให้ที่อยู่อาศัยที่ได้รับเงินอุดหนุน กลายเป็นความฝันที่ห่างไกลสำหรับหลายๆ คน ความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหานี้ งานชั่วคราวและอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มตกต่ำ มักให้ความมั่นคงในการทำงานน้อยทำให้คนงานตกอยู่ในความเสี่ยง เหตุฉุกเฉินในครอบครัว หรือค่ารักษาพยาบาลที่ไม่คาดคิด อาจทำให้เงินออมหมดลง บังคับให้ต้องเลือกระหว่างค่าเช่ากับความต้องการพื้นฐานสำหรับผู้ที่ต้องหลบหนีจากสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัยในบ้าน การขาดระบบสนับสนุนมักนำไปสู่การไร้ที่อยู่อาศัย ปัญหาสุขภาพ เช่น ปัญหาสุขภาพจิตที่ไม่ได้รับการรักษา ส่งผลกระทบต่อประชากรไร้บ้านจำนวนมาก ทำให้การสร้างความมั่นคงในชีวิตทำได้ยากขึ้น ในเมืองที่มีศูนย์สุขภาพชุมชนสำหรับผู้มีรายได้น้อยเพียง สิบสอง แห่ง การเข้าถึงบริการทางการแพทย์จึงเป็นอุปสรรคสำคัญ เรื่องราวแห่งความหวัง เจมส์ ทหารผ่านศึกวัย ห้าสิบห้า ปี เคยมีงานประจำเป็นช่างซ่อมรถในย่านเบวิล ปัญหาสุขภาพเรื้อรังทำให้เขาไม่สามารถทำงานได้ และต้องเสียอพาร์ตเมนต์ใกล้ฮันเตอร์พอยต์ไป ปัจจุบันเจมส์อาศัยอยู่ทางใต้ของค่ายทหารตลาด เขาเข้าร่วมเวิร์กช็อปฝึกอบรมอาชีพฟรี ด้วยความมุ่งมั่นที่จะกอบกู้อิสรภาพของตัวเองกลับคืนมา การมองโลกในแง่ดีของเขาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง เป็นเครื่องเตือนใจถึงความเข้มแข็งของจิตวิญญาณมนุษย์ อะไรที่ทำให้คนเราไม่ตกหลุมพรางในเมืองที่ร่ำรวยอย่างซานฟรานซิสโก คำตอบอยู่ที่เครือข่ายของความล้มเหลวทางเศรษฐกิจ สังคม และระบบ ขณะที่เราสำรวจสาเหตุเหล่านี้ ลองเปลี่ยนจุดสนใจไปที่วิธีที่เมืองกำลังรับมือกับวิกฤตนี้ สาม. ความพยายามของซานฟรานซิสโกในการแก้ไขปัญหาคนไร้บ้าน ซานฟรานซิสโกซึ่งมีงบประมาณประจำปี สิบสี่ พันล้านดอลลาร์กำลังแก้ไขปัญหาคนไร้บ้านด้วยนโยบายที่สร้างสรรค์ แนวทางที่อยู่อาศัยมาก่อน Housing First เป็นรากฐานสำคัญที่ให้ความสำคัญกับที่อยู่อาศัยที่มั่นคง เป็นรากฐานในการตอบสนองความต้องการอื่น ๆ เช่น สุขภาพจิต หรือการฝึกอบรมงาน แตกต่างจากรูปแบบเดิมที่ต้องมีการเลิกเหล้าหรือการบำบัดก่อน Housing First ตระหนักดีว่าบ้านให้ความมั่นคงที่จำเป็นต่อความก้าวหน้า ศูนย์นำทาง สิบห้า แห่งของเมือง สะท้อนปรัชญานี้ โดยนำเสนอที่พักพิงที่ยืดหยุ่น ซึ่งผู้คนสามารถนำสัตว์เลี้ยง คู่ครอง และสิ่งของต่างๆ มาด้วยได้ ศูนย์เหล่านี้ให้บริการประชาชนมากกว่า พันสองร้อย คนต่อปี ให้บริการจัดการกรณีต่างๆ จัดหางาน และให้ความช่วยเหลือทางกฎหมาย เพื่ออำนวยความสะดวกในการหาที่อยู่อาศัยถาวร ที่พักพิงแบบดั้งเดิมที่ให้ที่พักพิงแก่ผู้คนประมาณ สองพัน คนทุกคืน ยังคงเป็นทางเลือกหนึ่ง แต่บ่อยครั้งที่รู้สึกอึดอัด เนื่องจากเคอร์ฟิวหรือความเป็นส่วนตัวที่จำกัด โปรเจกต์ Room Key ที่เปิดตัวในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ให้เช่าห้องพักโรงแรม สองพันห้าร้อย ห้องสำหรับกลุ่มเปราะบาง ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงด้านสุขภาพ โปรเจกต์ Home Key ซึ่งเป็นโครงการต่อยอด ได้ปรับเปลี่ยนที่พัก สิบ แห่งให้เป็นที่อยู่อาศัยถาวร หรือที่อยู่อาศัยชั่วคราว โดยเพิ่มจำนวนห้องพักอีก แปดร้อย ยูนิตตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ความพยายามเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ แต่ต้องใช้เงินทุนจำนวนมาก และการวางแผนระยะยาว ซึ่งเป็นมาตรการที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งอนุมัติ เก็บภาษีธุรกิจที่มีรายได้รวมมากกว่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ สร้างรายได้ สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีสำหรับที่อยู่อาศัย ที่พักพิง และบริการสนับสนุน ความท้าทายคือ การทำให้แน่ใจว่าเงินทุนเหล่านี้เข้าถึงโครงการที่มีประสิทธิภาพได้อย่างรวดเร็ว และหลีกเลี่ยงความล่าช้าจากระบบราชการ ลองดูสิ เมืองจะสร้างสมดุลระหว่างการบรรเทาทุกข์ในทันที กับการแก้ปัญหาในระยะยาวได้อย่างไร แนวทางที่หลากหลายของซานฟรานซิสโกนำเสนอข้อมูลเชิงลึก แต่เสียงของผู้ได้รับผลกระทบก็เพิ่มมุมมองที่สำคัญ เรื่องราวของความเชื่อมโยง ซาร่า ศิลปินวัย ยี่สิบเก้า ปี เคยอาศัยอยู่ในแฟลตแอชเบอรีบนพื้นที่สูงร่วมกัน หลังจากหนีจากสถานการณ์ครอบครัวที่ไม่เอื้ออำนวย เธอพบว่าตัวเองกำลังนอนหลับอยู่ใกล้พื้นที่ ร้อยสิบเจ็ด เอเคอร์ของสวนสาธารณะโกลเด้นเกต ที่ศูนย์นำทางบนถนนพาร์ค ซาร่าค้นพบโครงการศิลปะชุมชน ที่มอบช่องทางการแสดงออกทางความคิดสร้างสรรค์ และจุดมุ่งหมายใหม่ให้กับเธอ ปัจจุบันภาพวาดของเธอถูกจัดแสดงในนิทรรศการท้องถิ่น สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นมองเห็นความงามและความยืดหยุ่น สี่. เสียงจากท้องถนน วิกฤตคนไร้บ้านไม่ได้เป็นเพียงตัวเลข แต่มันคือผู้คนที่มีเรื่องราว ประชากรไร้บ้านในซานฟรานซิสโกมีหลายๆ อาชีพ อดีตครู ทหารผ่านศึก และแม้แต่คนงานค่าแรงต่ำที่ไม่สามารถจ่ายค่าเช่าห้องสองห้องนอนเฉลี่ยของเมืองที่ สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐได้ บางคนตกงาน บางคนต้องอพยพออกจากบ้านที่ไม่ปลอดภัย หลายคนเผชิญกับปัญหาสุขภาพจิต หรือความพิการที่ทำให้การทำงานที่มั่นคงเป็นเรื่องยาก ลองนึกภาพการทำงานเต็มเวลา แต่ต้องนอนในสถานสงเคราะห์ เพราะค่าเช่ากินเงินเดือนทั้งหมดของคุณไป นี่คือความจริงสำหรับบางคน การเข้าถึงความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป กฎเกณฑ์ของศูนย์พักพิง เช่น การห้ามสัตว์เลี้ยง หรือเคอร์ฟิวที่เข้มงวด เป็นอุปสรรคต่อหลาย ๆ คน ความกลัวการถูกขโมยหรือเจ็บป่วยทำให้คนอื่น ๆ ไม่กล้าเข้ามา ศูนย์นำทางที่มีอัตราการเข้าใช้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นทางเลือกที่อบอุ่นกว่า ส่งเสริมบรรยากาศแบบชุมชน มากกว่าบรรยากาศแบบสถาบัน ชีวิตประจำวันของคนไร้บ้านนั้นยากลำบาก การหาสถานที่อาบน้ำ ชาร์จโทรศัพท์ หรือเก็บของเป็นความท้าทายอย่างต่อเนื่อง ในเมืองที่มีห้องน้ำสาธารณะเพียง ยี่สิบ ห้องต่อประชากร หนึ่งแสน คน ความต้องการพื้นฐานกลายเป็นภารกิจ การต่อสู้เหล่านี้เน้นย้ำถึงความจำเป็นของการสนับสนุนแบบองค์รวม ที่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เรามุ่งมั่นที่จะแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความเป็นมนุษย์ที่อยู่เบื้องหลังสถิติ เมื่อเราได้ยินเสียงเหล่านี้ ลองเปรียบเทียบวิกฤตของซานฟรานซิสโกกับเมืองอื่น ๆ เพื่อทำความเข้าใจบริบทที่กว้างขึ้น ห้า. เรื่องราวในอดีตในซานฟรานซิสโก ที่ซึ่งผู้คน เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คนต้องเผชิญกับความไร้บ้าน ช่วงเวลาในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ละคนล้วนมีภาพชีวิตอันเปราะบางที่ครั้งหนึ่งเคยผ่านมา พวกเขาเคยเป็นครู พ่อครัว หรือนักดนตรีที่ถักทอเป็นหนึ่งเดียวกับกำลังแรงงานที่แข็งแกร่ง สามแสนสองหมื่น คนของเมือง บัดนี้ด้วยค่าเช่าเฉลี่ย สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ที่พุ่งสูงขึ้น ราวกับกระแสน้ำที่ไม่มีวันสงบ พวกเขาต่างโอบกอดสมบัติล้ำค่า จี้ล็อกเก็ตที่ชำรุด ภาพร่างดินสอสีของเด็ก และหัวใจดวงน้อยๆของบ้านที่หายไป พวกเขามีวันหยุดที่แสนวิเศษ กลิ่นหอมจากเรื่องราวลึกลับ หนึ่งพันสามร้อย เรื่อง วนเวียนอยู่รอบตัวพวกเขา ชวนให้นึกถึงการจัดโต๊ะอาหารให้คนที่รัก จานชามอุ่นๆ อบอุ่นด้วยเรื่องราวที่แบ่งปันกัน บางคนพับตั๋วคอนเสิร์ตที่ยับยุยี่ หมึกจางๆของมันกระซิบถึงเทศกาลดนตรี หกสิบ เทศกาลที่พวกเขาเคยหลงไหล บางคนวาดกุญแจที่ขอบหยัก ราวกับเงาของประตูที่พวกเขาไขกุญแจในวันเวลาที่สดใส เรื่องราวบนท้องถนนที่คนไร้บ้านหยุดคิดสักครู่ เพื่อถามว่าการโอบอุ้มบัตรที่หลุดลอยไปจากมือหมายความว่าอย่างไร โดยตู้อินเทอร์เน็ตสาธารณะเพียง สิบเอ็ด ตู้ทำให้โลกนี้ดูห่างไกล สัญญาณจางๆ เสียงฮัมเพลงกล่อมเบาๆที่สั่นไหว หรือโน้ตที่เลื่อนไปมาในสมุดบันทึกที่ขาดลุ่งริ่ง ตอกย้ำตัวตนของพวกเขา ในเมืองที่ต้อนรับนักท่องเที่ยว ยี่สิบหก ล้านคนต่อปี ชีวิตอันเงียบสงบของพวกเขาเปรียบเสมือนท่วงทำนองที่ซ่อนเร้น พวกเขาวนเวียนอยู่เหนือดอกไม้แห้งที่แห้งเหี่ยว เหยียบย่ำราวกับเสียงสะท้อนอันบอบบางของสวนที่ได้รับการดูแล เสียงกระทบการของตลาดเกษตรกร เก้าสิบ แห่ง ปลุกเร้าภาพแห่งการเลือกลูกพีชสุก กลายเป็นพิธีกรรมที่ไม่อาจเอื้อมถึง อัตราค่าจ้างงานต่ำ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์บ่งบอกถึงการตกต่ำของพวกเขา แต่ความทรงจำของพวกเขายังคงสดใส เส้นด้ายที่ถักทอผ่านเศรษฐกิจมูลค่า ห้าแสนหนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ของซานฟรานซิสโก ก่อกำเนิดเป็นเรื่องราวมนุษย์อันน่าสะเทือนใจ หนักแน่นด้วยความรักและความสูญเสียที่ฝังแน่นอยู่ในจิตวิญญาณของพวกเขาตลอดไป หก น้ำหนักของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆในซานฟรานซิสโก ที่ซึ่งการถูกไล่ที่ สองหมื่น ครั้ง ส่งผลกระทบต่อชีวิตในแต่ละปี ผู้คนนับไม่ถ้วนยังคงยึดติดกับเศษเสี้ยวของโลกที่พวกเขาเคยรู้จัก อดีตช่างทอผ้า นักบัญชีหรือกวี ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตชีวาในการอ่านบทกวีประจำปี เก้าร้อย ครั้งของเมือง ตอนนี้ต้องดิ้นรนกับค่าเช่าบ้าน สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ ที่บดบังอดีตของพวกเขา โน้ตที่ยับยุยี่ ถ้อยคำแทบอ่านไม่ออก ห่อหุ้มคำอำลาของเพื่อนจากฤดูร้อนที่แล้ว เสียงกระดิ่งของรถขายไอศครีม สองร้อย คัน ที่สร้างความสุขให้กับนักท่องเที่ยว สามหมื่น คนในแต่ละปี ปลุกความทรงจำของการเลียไอศครีมกับพี่น้อง ความหวานที่ตอนนี้เกินเอื้อม เมื่อ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของงานในธุรกิจค้าปลีกสูญหายไปเพราะระบบอัตโนมัติ ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปราวกับกระซิบ บางคนวาดขอบที่คั่นหนังสือที่ซีดจาง รำลึกถึงค่ำคืนอันเงียบสงบในร้านหนังสือแห่งหนึ่งจาก สามร้อย แห่ง หน้าหนังสือพลิกด้วยความหวัง บางคนถือกระดุมข้อมือเพียงอันเดียวที่แวววาวเชื่อมโยงกับการสัมภาษณ์งานที่เคยสัญญาว่าจะให้มากกว่านั้น เรื่องราวบนท้องถนน คนไร้บ้านถามว่า เครื่องประดับเล็กๆ น้อยๆ จะปกป้องประวัติศาสตร์ของหัวใจได้อย่างไร ด้วยห้องน้ำสาธารณะเพียง สิบสาม ห้องในพื้นที่ สี่สิบเก้า ตารางไมล์ ความต้องการในชีวิตประจำวันของพวกเขากลับยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น สูตรอาหารที่เขียนด้วยลายมือพับเล็ก หรือดอกไม้เล็กๆ ที่กดทับลงในสมุดบันทึก ล้วนรักษาเสียงสะท้อนของความรักให้คงอยู่ แม้จะเปราะบางแต่ก็สดใส ในเมืองที่มีงานแฟชั่นโชว์ประจำปีถึง ห้าพัน งาน การปรากฏตัวของพวกเขาเปรียบเสมือนสายใยอันอ่อนนุ่มและสั่นไหว ถุงมือที่ขาดวิ่งซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของคู่ หรือเปลือกหอยที่บินจากชายหาดที่ถูกลืมเลือน เปรียบเสมือนสิ่งยึดเหนี่ยวพวกเขาไว้กับตัวตนในอดีต ภายใต้เศรษฐกิจทางวัฒนธรรม มูลค่า สิบหก พันล้านดอลลาร์ของซานฟรานซิสโก ของที่ระลึกเล็กๆ ที่ผุพัง และไม่สามารถทดแทนได้เหล่านี้ ล้วนแบกรับน้ำหนักแห่งความสุขและความเศร้าไว้อย่างเงียบๆ บทพิสูจน์อันอ่อนโยนของชีวิตที่ยังคงฝันในอ้อมกอดอันกว้างใหญ่ของเมือง เจ็ด เงาแห่งความฝันที่ถูกลืมเลือน ในซานฟรานซิสโก ที่ซึ่งนักท่องเที่ยว ยี่สิบแปด ล้านคน ต่างชื่นชมความงามของเมืองในแต่ละปี หลายพันคนใช้ชีวิตโดยมีเพียงความทรงจำของวันเวลาที่สดใสกว่า ครั้งหนึ่งเคยเป็นร้านดอกไม้ที่จัดช่อดอกไม้ ติวเตอร์ที่หล่อหลอมจิตใจของเด็กๆ หรือแคชเชียร์ที่คิดเงินด้วยรอยยิ้ม พวกเขาได้สร้างเนื้อสร้างตัวของเมืองที่มีธุรกิจขนาดเล็ก สามพันแปดร้อย แห่ง ปัจจุบันด้วยค่าเช่าสตูดิโอเฉลี่ย สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ พวกเขาแบกรับเศษเสี้ยวแห่งอดีต สมุดบันทึกที่ขาดรุ่งริ่ง หน้ากระดาษที่เต็มไปด้วยบทกวีเก่าๆ หรือช้อนงอจากครัวของครอบครัว โทรศัพท์ที่หนักอึ้งด้วยน้ำหนักของอาหารที่หายไป ของที่ระลึกเหล่านี้ดังก้องด้วยความฝันที่ริบหรี่ ราวกับฟันวันที่หมอกหนาของเมือง เสียงพูดคุยจากงานเทศกาล สองร้อย แห่งที่พวกเขาเคยเต้นรำหรือปรบมือ ตอนนี้ดังก้องกังวาน ราวกับชีพจรที่ห่างไกล แต่ละเสียงเป็นเสียงแห่งความสุขที่ไม่อาจเอื้อมถึง งานระดับเริ่มต้นที่ลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ปิดฉากการตกต่ำของพวกเขาทำให้พวกเขาไม่ได้รับผลกระทบ บางคนยึดติดกับพวงกุญแจ เสน่ห์ของมันชวนให้นึกถึงตลาดริมน้ำ สี่สิบ แห่ง พวกเขาเดินจนเต็มตะกร้า บางคนฮัมเพลงจากการแสดง open mic สามร้อย คืน และจดบันทึกเส้นชีวิต สู่ช่วงเวลาที่ชีวิตรู้สึกสมบูรณ์ Street Stories คนไร้บ้านถามว่าอะไรคือความฝันเมื่อทุกสิ่งหลุดลอยไป ด้วยที่จอดจักรยานสาธารณะเพียง สิบห้า แห่งสำหรับการสัญจร โลกของพวกเขาแคบลง แต่พวกเขายังคงยืนหยัด ภาพถ่ายรอยพับ หรือลูกปัดเพียงเม็ดเดียวที่ซุกไว้แนบชิด ผูกมัดพวกเขาไว้กับวันเกิด เสียงหัวเราะ บ้าน และชีวิตก่อนหน้า ในเมืองที่มีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ สองพันห้าร้อย แห่ง ชีวิตอันเงียบสงบของพวกเขาร้องเพลงอันอ่อนโยน เป็นบทเพลงสรรเสริญความปรารถนาอันเจ็บปวด ที่เปล่งประกายริบหรี่ในจิตวิญญาณ ราวกับถ่านไฟในยามพลบค่ำของซานฟรานซิสโก แปด ซานฟรานซิสโก เปรียบเทียบกับเมืองอื่น ๆ อย่างไร คาราวานคือผู้คนที่รวมตัวกันในวิกฤต คนไร้บ้านของซานฟรานซิสโก ถึงแม้จะรุนแรง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แสนหวานที่สุด นิวยอร์กซิตี้มีประชากร แปดจุดสี่ ล้านคน และมีประชากรไร้บ้านมากที่สุดในประเทศถึง แปดหมื่น คน กฎหมายสิทธิในการมีที่พักพิงทำให้มั่นใจได้ว่าคนส่วนใหญ่จะนอนในที่พักพิง ซึ่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนไร้บ้านจะอยู่ในบ้าน การทำเช่นนี้ช่วยลดจำนวนผู้ตั้งถิ่นฐานที่มองเห็นได้ แต่กลับทำให้งบประมาณที่พักพิง สองพัน ล้านดอลลาร์ของเมืองต้องแบกรับภาระหนักขึ้น บ้านหลังเล็กๆ เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างท้องถิ่น ในทางตรงกันข้าม ซานฟรานซิสโกมีอัตราการไม่มีที่พักพิงสูงกว่า โดย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของคนไร้บ้านต้องอาศัยอยู่ตามท้องถนน ลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้มีพื้นที่ สี่พัน ตารางไมล์ มีคนไร้บ้านมากกว่า หกหมื่น คน กระจุกตัวอยู่ในพื้นที่อย่างสกิดโร เช่นเดียวกับซานฟรานซิสโก ลอสแอนเจลิสมีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยราคาไม่แพงเพียง สี่เปอร์เซ็นต์และอัตราการไม่มีที่พักพิงสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์การปกครองแบบกระจายอำนาจทำให้การเข้าถึงชุมชนทำได้ยากกว่าในซานฟรานซิสโกที่มีพื้นที่เพียง สี่สิบเก้า ตารางไมล์ ซีแอตเทิลที่มีประชากร เจ็ดแสนห้าหมื่น คน สะท้อนถึงความท้าทายของซานฟรานซิสโกที่ขับเคลื่อนโดยค่าเช่าที่พุ่งสูงขึ้น อันเป็นผลมาจากเทคโนโลยี ราคาเฉลี่ยของห้องนอนเดี่ยวพุ่งสูงถึง สอง ดอลลาร์สหรัฐ และจำนวนผู้พักอาศัยเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ฤดูหนาวที่โหดร้ายพร้อมกับปริมาณน้ำฝน สี่สิบ นิ้วต่อปี ทำให้สภาพความเป็นอยู่ของผู้ไร้ที่อยู่อาศัยในซีแอตเทิลแย่ลง ค่าใช้จ่ายที่สูงและการขาดแคลนที่อยู่อาศัยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เมืองเหล่านี้รวมตัวกัน นโยบายระดับชาติมีบทบาทอย่างไรในการแก้ไขวิกฤตในท้องถิ่น การสนับสนุนจากรัฐบาลกลางสำหรับที่อยู่อาศัยราคาประหยัดยังคงล่าช้า ทำให้เมืองต่างๆ ต้องสร้างสรรค์นวัตกรรมเพียงลำพัง ความพยายามของซานฟรานซิสโกแม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็เป็นบทเรียนสำหรับเมืองอื่นๆ มาสำรวจกันว่าแนวทางแก้ไขระยะยาวใดบ้าง ที่จะเปลี่ยนแปลงแนวทางของเมือง เก้า การสร้างเส้นทางข้างหน้า การยุติปัญหาคนไร้บ้าน เริ่มต้นที่ที่อยู่อาศัย ซานฟรานซิสโกมีหน่วยที่อยู่อาศัยใหม่สร้างเพียง สามพัน หน่วยต่อปี จึงจำเป็นต้องมีทางเลือกที่เข้าถึงได้มากขึ้น การเริ่มต้นคือการเสริมสร้างกฎหมายที่อยู่อาศัยแบบมีส่วนร่วม เพื่อกำหนดให้มีหน่วยที่อยู่อาศัยต่ำกว่าราคาตลาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในโครงการพัฒนาใหม่ๆ การปรับปรุงกระบวนการออกใบอนุญาต ซึ่งปัจจุบันใช้เวลาเฉลี่ย สิบแปด เดือน อาจช่วยเร่งการก่อสร้างได้ เงินทุนของรัฐบาลกลางและรัฐสำหรับบัตรกำนัลที่อยู่อาศัย และที่อยู่อาศัยสาธารณะต้องขยายตัว เนื่องจากรายการบัตรกำนัล เก้าพัน ใบของซานฟรานซิสโก แสดงให้เห็นว่าความต้องการมีมากกว่าอุปทาน การแปลงโรงแรมหรือสำนักงานที่ว่าง เช่น โครงการ Home Keys เป็น แปดร้อย หน่วย จึงเป็นขั้นตอนที่ทำได้จริง ที่อยู่อาศัยเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ บริการที่ครอบคลุม การให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต การฝึกอบรมงาน และความช่วยเหลือทางกฎหมายมีความสำคัญอย่างยิ่ง คลินิกสุขภาพจิต สิบ แห่งของเมือง ให้บริการผู้อยู่อาศัยที่มีรายได้น้อย หมื่นห้าพัน คนต่อปี แต่ยังคงต้องการมากกว่านี้ ข้อเสนอ C ต้องใช้เงินทุน สามร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่อสนับสนุนโครงการที่มีประสิทธิภาพ และมีการกำกับดูแลเพื่อป้องกันการสิ้นเปลือง ธุรกิจต่างๆ โดยเฉพาะบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่มีพนักงาน แปดหมื่น คนในเมือง สามารถมีส่วนร่วมผ่านเงินช่วยเหลือ หรือโครงการริเริ่มด้านแรงงาน ซึ่งจะช่วยชดเชยบทบาทของพวกเขาในการผลักดันค่าเช่าให้สูงขึ้น นักเดินทางสามารถมีส่วนร่วมอย่างมีจริยธรรม โดยการเป็นอาสาสมัครที่ศูนย์พักพิง หรือเรียนรู้เกี่ยวกับนโยบายท้องถิ่น Street Story Homeless สนับสนุนให้นักท่องเที่ยวได้ชมสวนสาธารณะ และสถานที่ทางวัฒนธรรมขนาด เจ็ดพัน เอเคอร์ ของซานฟรานซิสโก พร้อมกับเชื่อมโยงกับความเป็นจริงทางสังคม กิจกรรมเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจ และส่งเสริมความเห็นอกเห็นใจ สิบ ข้อคิดเห็นในคำเรียกร้องให้ลงมือทำวิกฤตคนไร้บ้านของซานฟรานซิสโกที่ส่งผลกระทบต่อประชากร หนึ่งเปอร์เซ็นต์สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายทางเศรษฐกิจและสังคมที่สั่งสมมาหลายทศวรรษ แต่ความหวังยังคงฉายชัดในโครงการต่างๆ เช่น Housing First ซึ่งให้บริการผู้คน สองพันห้าร้อย คนตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และเงินทุน หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐของข้อเสนอ C ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ศูนย์นำทางและกุญแจบ้านแสดงให้เห็นถึงนวัตกรรม แต่การถูกไล่ที่ สองหมื่น ครั้งต่อปีของเมือง เป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงความจำเป็นในการป้องกัน ผู้อยู่อาศัยหลายคนอาศัยค่าเช่าที่พุ่งสูงขึ้นจากท้องถนน เป็นเครื่องเตือนใจอย่างชัดเจนถึงความเปราะบางในเมืองที่เทคโนโลยีขับเคลื่อนเศรษฐกิจ มูลค่า ห้าแสนล้านดอลลาร์ ฉันชอบที่เผยแพร่เรื่องราวเหล่านี้ให้กับคนอื่นๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบ กดติดตามช่องของเรา เพื่อรวมเดินทางไปกับเราในเรื่องราวแบบนี้อีกมากมาย สมัครสมาชิกและมาร่วมกันขุดคุ้ยด้วยกัน แล้วพบกันใหม่บนเส้นทางต่อไป